มาแล้ว
หมดมื้อ ตาหน่อยบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องไฟฟ้าดับ
บ่มีคนแจ้ง
แต่ว่าไฟดับดีอีหลีเด้มันบ่ขี้
แม่น
ดับโดนพร้อมเด้หมดมื้อเลยเด้
บ้านเฮาบ่ค่อยดับ
จนว่าตาหน่อยไปหาหมอมาแต่มื้อเช้านี่
เจ้าแวะเข้าไปแล้วแม่นบ่เนี่ย
แวะเข้าไปแล้ว
ว่าสิไปลงสิ
ถามลุงแดงว่าไฟมาหรือบ่ บ่ว่าซั่นเอ้าพวกเจ้าอยู่จั่งใด
อยู่ซั้นแหล้ว
อยู่จั่งซี้แหล้วบ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่น
บ่
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังไง
บ่คือเราเดะ
บ่มีไฟฟ้าเบิ่งโทรทัศน์ก็บ่เป็นหยัง บัดบ่ขี้เขาเจ้าบ่กระตือรือร้นเด้ไฟดับก็ช่างฮอดยามมื้อแลงพู้นแหล้วใต้ไฟพู้นแหล้วจั่งโวยวาย
เออ อีหลีโพดเด้นะ
ตู้เย็นบ่ละลายหมดแล้วบ่
จัก
จักชั่วโมงล่ะเอ้า
แปดแล้ว
มาพี่น้องกินยำครับผมแพรวา เฮ็ดยำวุ้นเส้นมื้อนี้ จักสิกินหยังกัน ตาหน่อยเพิ่งไปหาหมอมา กินไปจ่มไปครับผม ไป มาพี่น้อง กินยำนำกันครับผม อุ้ยหิวคักหิวคัก
เจ้า
มา
จานมันหลายอัน
มาโลด
น้ำมันหลายเนาะ
เนาะยำมันหลายยำ
โอ้ย
บ่ได้ล้าง ก็มากหลาย
เอาที่แบบ
ครับ มื้อนี้เด็กน้อยบ่อยู่พี่น้อง
หื
บีบบีบบีบให้นะ
บีบยัง โอ้
บีบครับ โอ้ยเฮียเต็ม ได้อาบ
อาบน้ำแล้วแม่นบ่นั่น
อาบแล้ว
แม่ไปโรงเรียนเบิด
ถุง
ไฟบ้านเฮาบ่ทันมาอยู่
อยู่เฮียนเอกก็ดับบ่
จักว่า
ก็บ่เมืองเฮียนน้อย แต่เฮียนน้อยดับก็แสดงว่ามันเป็นเบิด
ข้อยนึกว่าติด ตึกเก่าพุ่น
แต่เช้าๆ
ข้อยบ่ทันได้อาบน้ำเลย
มื้อนั้นกะตะเที่ยง จนฮอด2เกือบ2 ทุ่ม
มื้อนี้แต่เช้าพู้น
มื้อ
ไฟดับ
ไฟดับ
ดับหมดมื้อพร้อมแล้วบ่แจ้งพร้อม
บ่แกล้งเฮาพร้อมว่าสิดับ
ค่ากรุงเทพบ่ได้เด้อ
อันนี้ถ้าเบิ่งเด้อยามมื้อแลงมาโพดกันซาสู้ซาแซว
บ่ฮู้จักว่าไฟดับ เอาสอดมาหน่อย
เอา เอา
หอม
ตู้เย็นตู้เย็น บ่ละลายบ่
ละลายแหละเนาะ แต่ว่ามันก็ละลายยากอยู่ดอกเพราะว่ามันอันนั้น
หนาวๆเด้อ
อืม
เฮ้ยตกได้ลูก
โอ้ยเฮ้ย
กินกิน
เปาะลงหันละตายข่อย
บ่ได้มึงจะเฮียนหน่อย เฮียนหน่อยมันดับบ่
คือบ่ไปอัพบัตรปานวัน
เปิดเมืองแล้วมันก็บ่ขึ้น
เนี่ย
อัดบ่ได้ ไฟมันดับมันก็ต้องอัดนั่นบ่ได้คือเก่ามันน่ะ
พวกไส้คงไส้ขาวก็สิบ่ติดคือกันบ่ บ่ดับคือกันบ่ หรือดับจะบ้านพระขี
บ่ดับดอก
เจ้าข่อยไปซื้อท่อพุ่นเด้ แม่ใหญ่ปากทางเพิ่นว่า
ไฟดับ
ร้านขายวัสดุเพิ่นว่าไฟดับตัว
พูดแล้วแต่พูดแล้ว
อืม
คันเพิ่นว่า
ลุงเจ้าพุ่น
คันเพิ่นว่าแล้วก็คือนี่
เจ้าข่อยซื้อท่อพุ่นล่ะข่อยกลับมาข่อยก็
พันมาเลย
ไฟก็บ่ดับเอ้ยไฟก็ดับ เจ้าว่าจักชั่วโมงอ่ะ
นี่ละมือนั่นไปบอก
เจ้าข่อยเอาลาบหมูไปอีแม่น่ะ
พูดน่ะ ไปบอกมักยิด มือน่ะ มักยิดกับบ่อยู่
อืม
บ้านมันมา ทุ่มกว่าๆเลยสิเขาไปเมืองไห้มันเป็นน้ำอันนี้เบิดดิดอะหั่น เป็นคือเก่าบ่แม่นว่าหั่นเป็นไป3-4หลังแล้วว่าหั่น
เป็นน้ำไฟฟ้า
เงินพยาหากับ รับอะหั่น
คือไล่ก็นอกทุ่งตัวน่ะ อย่าร้อง
เราคงยังบ่ค่อยดับเด้ฝนตกอะไรก็บ่ดับเนาะ
ฝนตกก็บ่ดับอยู่พี่ตำบลวังหลวง ตำบลน้ำแม่เขาแขกนั่น
มีดับเดียวเดียวตอนนั้นแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ไฟฟ้าคันเมืองอยู่แล้วก็เฮ็ดไฟให้แหน่เด้อค่ะเด้อมันไปขี่
แต่ว่า เนาะดับ
ดับเจ้าๆพุ่น
ดับก็ดับบ้านปะขี้ ดับปวดดับบาดับแทบทุกมื้อ
อืม คือมันเป็นแต่อยู่เฮียนบ่ มันเป็นแต่อยู่เฮียนก็สิได้ฮู้
อืมอืมอืม อืม
แน่ๆ
ซอส
อืม
ซอสมะเขือเทศ
มันตกลงบ่
เนี่ย อืม เฮ้ย
แล้วเราออกมากับหูดอกว่ามันดับบ่เงี้ยไงเงี้ยหน่อย
อือ
กินกิน
บีโทรมาแล้วบ่
เอาละ หาอีพิมพ์อยู่
โทรมาแล้ว
เออ มันแล้วแล้ว
ก็บ่ได้ขี่ไปหลังเรือนเมื่อกี้
มันแล้วแล้วฮะ
อุ้ยแซ่บคัก
มีคนกินตีนปะ
กิน ของแซ่บไว้ทีหลัง
อืม เดี๋ยวจอง
คือจันเจียวก๋วยเตี๋ยวไก่วะเจ้าจะเอาตีนให้เจ้าได้กินทีหลังวะลูกชิ้นคือกัน
ไม่ถ้ากลับที่หลัง
อืม ไม่เหียน
อืม
ทุกคนครับ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เป็นทุกคนเนี่ย
ขายป่าบ่
ตายแล้ว มันมีดอกคนมาสิกินลูกชิ้นก่อนเด้อ
อืม ที่หลังมัด
หอมมันแซ่บๆ ที่พัดอันนั้นมาแม่ พัดเนื้อเศษเส้นมาพริกหยวกของงามแรง ออมมันสิบ่มีผู้กินเนาะ
คืออยู่
เนาะมันออมมันก็บ่มีผู้กิน
ผัดพริกหยวก
อืม นี่ระวังตกเด้อไม่ไปแบบเขา ออกไปเดี๋ยวนี้อย่าไปกินของเงินเอี้ยย้ำไป
บ่กินดอกบ่ขาวถ้าบ่จับใส่ปากให้บ่กิน
อืม
ก็สิบ่ตรงกับวันอังคารกับวันศุกร์บ่สองมื้อ เอาแม่ พาหัวแล้ว
นี่
อาบน้ำเลือดสาหัวแล้ว
เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ
สาหัวเลยเด้อ
อืม <laughs> ตาหัว
เออแก้วอีป้าน่ะเหม็นเบิด
เอ้ยเอ้ยสวยนะ
อืมครับ เอาบักต่อมาเลยหยัง รถก็แบน
เมียนไปหับเมียนไปหับ
ฮะ
เมียนจะไปหับ
มึงส่งมึงก็บ่ขี่รถใหญ่ไปด้วยเหรอ
อยากมัน ก็รอลูกมันไปสั่นละ รออีพิมพ์ให้
ให้น้ำแม่บ่
อืม เห็นพ่อกับแม่ขี่น้ำกันมาให้ มันไห้นั่นแต่ว่าไห้น้ำตาพิบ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  เห็นเขาไปนำกัน เจ้าของบ่ได้ไป
โอ้ย ไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บๆ